สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้ามื้อนี้ฮานอยมัดรวมจ้าวันที่สิบห้าเดือนห้าจ้าวันพุธก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยวันที่สิบห้ามื้อนี้แอดจอยลงให้หลากหลายแนวทางจะสนใจแนวทางใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ อ่าอย่างมื้อนี้วันที่สิบห้าก็แอดจอยลงแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้าเพราะว่ารัฐบาลไทยนี่คือแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้า สูตรแรกก็คือลงให้วันที่สิบห้าลงให้ก่อนเนาะจ้าส่วนสูตรที่สองก็เจอกันวันที่สิบหกจะตอนเช้านะจะสายด่วนหกคู่เด่นจะสำหรับวันที่สิบหกจ้าอ่าสำหรับ รัฐบาลไทยมื้อนี้งวดนี้สิได้ตัวใดแบบใดกะรอติดตามชมละค่ะเนาะจะเข้าไปรับชมเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเผื่อมีตัวที่ถูกใจเนาะจ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี ละค่ะเนาะจ้าสำหรับผลฮานอย ของวันที่สิบสี่จากกับฮานอยมัดรวม สำหรับมัดรวมเมื่อวานให้ไปที่เด่นศูนย์เก้าวิ่งลูดจ้า ศูนย์กับเก้าวิ่งลูดสำหรับผลเฉพาะกิจ เก้า สี่สองล่างหนึ่งหกเฉพาะกิจผ่านไปจะเด่นเก้าวิ่งลูดเก้าของเฮามาลักลอยจะเฉพาะกิจเก้าสี่ลักลอยลักสิบเนาะจ้า สำหรับ รอบพิเศษหนึ่งแปดแปดอ่าแอดจอยติดเบิ้ลติดเบิ้ลนักอยู่หกหกกับเจ็ดเจ็ดให้จับให้เจ็ดเจ็ดมาแปดแปดจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลถ้าการเบิ้ลหลุดเบิ้ลยินดีด้วยจ้ะสำหรับสายเบิ้ลของเฮาจ้าโอ้โหให้เจ็ดเจ็ดมาแปดแปด สำหรับ สองตัวล่างพิเศษเก้าหกมาตรงตรง เก้าหก บ่ต้องกลับจะมาตรงๆเลยเด่นเก้าวิรุธเก้ามา แอดจอยเน้นผิดตัวเนาะเน้นเก้าเจ็ดกับเก้าสาม มาเก้าหกสำหรับรอบ ปกติจ้า แปดแปดศูนย์ แปดศูนย์สุดกันของแอดจอยมีแปดเนาะอย่างพิเศษนี่มาหนึ่งแปดแปดเนาะจ้าแปดแปดชุดกันแอดจอยกับบริจับหายแปดแปดเนาะจ้าสำหรับรอบพิเศษโอ้สายตาเมาตัวเลขแล้วค่ะ อ่ะชุดกันแปดแปดพลาดไปรอบพิเศษเสียดายเนาะจ้าสำหรับรอบปกติก็คือมาแปดแปดศูนย์แปดศูนย์นี่ก็บริจับหายเนาะจ้าโอ้โห เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเฮาสุดเด่นจับคู่พลาดไปอีกเนาะเขาสุดเด่นเขาเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้ารอบปกติจ้าชุดกันกับบริจับหายแปดศูนย์เนาะน่าเสียดายเนาะจ้า จับหายแต่เก้าศูนย์คู่เด่น มาแปดศูนย์ สำหรับสองตัวล่างปกติศูนย์สามมาตรงตรง ศูนย์สาม เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มา สำหรับรอบ วี ไอ พี บน เจ็ดสองสามผ่านไปสองตัวล่าง วี พี สามเก้า เข้าไปที่ตัวกลับเก้าสามมาตัวเน้นเต็มเต็มชุดเด่นเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามา สำหรับสุดสามตัวของเฮาผ่านไปเนาะจ้าเลขมือนี่ติดเบิร์นหกหกเจ็ดเจ็ดแอดจอยจับให้ เลขเบอร์หนาแปดหกหกศูนย์เจ็ดเจ็ดเข้ามาเบิร์นหนึ่งแปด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 ศูนย์ โอ้ อะนี่คือผลสรุปฮานอยของมือว่านจ้าแนวทางของเฮาเข่าสามน้อยจะพลาดแค่น้อยเดียวรอบเฉพาะกิจ เกือบแตกสี่น้อยเนาะจ้าโอ้มือนี่ อ่ะโอเคถือว่า ปังๆกันไปเนาะจ้ามื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยของวันที่สิบห้าจ้าเขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้าก่อนสิไปรับชมมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น สามกับหนึ่งวิ่งลูดจ้ะสำหรับมัดรวม สามมีสามหก สามห้า สามสี่ สามศูนย์ หนึ่งจับคู่ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสามนี่คือคู่เด่นสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้าสามสามโอ้โห ติดเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้าสามสามสำหรับสายเบิ้ลแอดจอยขอเอาเบิ้ลให้แค่ห้าห้าพอจ้ะ อ่าที่เหลือกะพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลจ้ะสำหรับตัวกัน เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หนึ่งศูนย์ สามตัวจ้า หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามห้า สามหนึ่งสี่ สามเจ็ดสามเลขหาม สำหรับ ตัวเน้นสามตัววันนี้ขอเน้นไปที่เลขหามสามเจ็ดสาม สำหรับเลขเบิ้ลเมื่อนี้แอดจอยหนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้าสามสามส่วนกันนักคือสี่สี่กับห้าห้า ตามด้วยหนึ่งสามศูนย์ ตัวกันจะเน้นไปที่สามเจ็ด เจ็ดสามตามด้วยหนึ่งศูนย์ สามหกสามห้า หนึ่งสี่หนึ่งสาม นี่คือแนวทางฮานอยมัดรวมของมือนี่จ้ามักมักตัวได้ชอบตัวได้มือนี่กะ จดไว้แค่ไว้ฝากน้ำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ามือนี้กะขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับ แอดจอยสูงดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าแนวทางการมีข่าวมีรุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้า เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า